บาบูสินค้าเกษตรสวัสดีครับวันนี้ผมมานำเสนอตัวนี้นะครับผมกล้วยไม้ตระกูลช้างนะครับผมกล้วยไม้ตระกูลช้างดอกหอมและสวยมากนะครับผมกุหลาบมาลัยแดงหางกระรอกนะครับผมกุหลาบมาลัยแดงหางกระรอกนะครับผมกล้วยไม้สกุลช้างนะครับผมไม้รากอากาศพืชอิงอาศัยเนาะจะจำหน่ายอยู่ที่กิโลกรัมละแปดร้อยบาทนะครับผมจะจำหน่ายอยู่ที่กิโลกรัมละแปดร้อยบาทจะส่งฟรีนะครับผมกำลังแทงช่อดอกนะครับผมกำลังแทงตุ่มดอกแบบนี้เลยนะครับผมกำลังแทงตุ่มดอกนะครับผมทุกต้นทุกกอเลยนะครับผมตรงนี้เลยดอกหอมมากนะครับผมดอกหอมมากนะครับผมใครที่สนใจนะกิโลกรัมละแปดร้อยบาทนะครับผมโทรเข้ามาได้เลยที่เบอร์ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปดนะครับผมศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปดนะครับผมหรือทักเข้ามาที่เพจบาบูสินค้าเกษตรนะครับผมทักเข้ามาได้เลยที่เพจบาบูสินค้าเกษตรนะครับผมกุหลาบมาลัยแดงหางกระรอกนะครับผมกุหลาบมาลัยแดงหางกระรอกนะครับผมกล้วยไม้สกุลช้างกำลังแทงช่อดอกนะครับผมกำลังแทงตุ่มดอกนะครับผมกำลังแทงตุ่มดอกทุกตุ่มนะครับผมทุกตุ่มทุกกอเลยนะครับผมตรงนี้เลยดอกหอมมากนะครับผมกุหลาบมาลัยแดงหางกระรอกจะมาอยู่ที่กิโลกรัมละแปดร้อยบาทจะส่งฟรีนะครับผมจัดส่งฟรีนะครับผมกำลังแทงช่อดอกเลยตรงนี้นะครับผมกุหลาบมาลัยแดงหางกระรอกนะใครที่สนใจสามารถทักแชทเข้ามาได้เลยนะที่เพจบาบูสินค้าเกษตรหรือโทรมาได้เลยที่เบอร์ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปดนะครับผมกิโลกรัมละแปดร้อยบาทนะครับผมโทรมาได้เลยนะศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปดนะครับผมกล้วยไม้ป่าแท้หายากสกุลช้างนะครับผมกล้วยไม้ป่าแท้หายากสกุลช้างกำลังแทงช่อดอกนะครับผมกุหลาบมาลัยแดงหางกระรอกนะครับผมดอกหอมมากครับผมโทรมาได้เลยนะกิโลกรัมละแปดร้อยบาทศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปดนะครับที่เพจบาบูสินค้าเกษตรครับ